อันนี้จะเป็นแม่นางจอมปรางหรือว่าเป็นพระมเหสีของท่านที่ตามท่านมาที่นี่ค่ะ แล้วก็
อ๋อ
คอยมาถวายเครื่องคาวอาหารพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ด้านบน
แม่นางจอมปราง
ใช่ค่ะแม่นางจอมปราง
แม่นางจอมปางก็พระแม่เมืองไง
ใช่ ใช่องค์เจ้าจอมมารดาปรางที่ในอ่าที่ที่ท่านยกให้กับเจ้าพญานครก็คือ
หรือว่า ใช่ใช่ค่ะ เจ้าพญานครพัฒน์
ก็คือตามที่ใช้คำว่าความเชื่อคนที่นี่ก็คือว่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สมเด็จพระเจ้าตากสินท่านเสด็จมาผนวดที่นี่
ใช่ค่ะ
แล้วเจ้าจอมมารดาปรางท่านก็บวชชี
ก็ บวชชีแล้วก็ตามมาที่นี่
อยู่ที่นี่ อ่า
จากนั้นพระเจ้าตากก็ยกให้กับเจ้าพญานครพัฒน์
อืม
ครับ
ซึ่งพอยกให้แม่นางจอมปรางก็ได้บอกกับเจ้าพญานครพัฒน์ว่าท่านท่านเนี่ยตั้งพระครรภ์ทั้งหมดเนี่ยสี่เดือนแล้ว
ครับ
ท่านแม่เจ้าพญานครพัฒน์ก็เลยไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวแม่นางจอม
อืม
ครับ
ปราง จนคลอดออกมาชื่อเจ้าพญานครน้อย
ครับ
หรือว่าชื่อเล่นก็ชื่อชื่อน้อยนั่นเองค่ะ
อืม อ๋อนี่เป็นพระมารดาของท่านน้อย
ครับผมอืม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไปอ่ะงั้นน้อง
งั้นเราขึ้นไปด้านบนได้
ได้ค่ะ
เอิญเชิญครับ
ค่ะ
อ๋อมีบอกขั้นด้วย
มี